เนี่ยครับผม นี่ก็เป็นทางขึ้นที่เราจะไป ไหว้พระใหญ่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับว่า เป็นยังไงครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้มี ข้อคิดอะไรหรอกครับ วันนี้พอดีผมไม่ได้มา เที่ยววัด เขาเรียกวัดเลยนะ วัดพระเขาใหญ่อยู่ตรง จอมเทียนนะฮะ ทางไปจอมเทียนนะฮะ มาชมบรรยากาศ รอบๆวัดดูนะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับผม ลมเย็นๆเบาๆสบายๆ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆข้างก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พาขึ้นไปชมพระใหญ่ข้างบน เนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ รอบข้างวัดนะครับ ฝั่งข้างล่างนี้ผมยังไม่เคยเดินนะฮะ แต่ว่าเคยมา2ครั้ง3ครั้งแล้ว แต่ยังไม่เคย เดินอ้อมวัดน่ะ มันจะมี เขาเรียกอะไร มันจะมีทางเดินแบบเนี้ย อ้อมพระใหญ่ตรงข้างล่างฮะ แต่ว่าพระใหญ่อยู่ข้างบน เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมแล้วผมก็จะ ขึ้นไป ไหว้พระใหญ่อยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวพา เพื่อนๆพี่ทุกคนเดินอ้อม เดินชมบรรยากาศก่อนนะครับผม โอ้ยังไม่เคยเดินนะเนี่ย เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย พระใหญ่จะอยู่ข้างบน พระใหญ่จะอยู่ข้างบน แต่ว่า พาเดินข้างล่างก่อนฮะ <laughs> เดินชมวิวนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยครับผม เนี่ยครับ โอ้ ไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ยก็จะมี พระพุทธรูป โอ้โห สวยงามครับ อยู่ที่สูงด้วยนะเนี่ย อยู่ที่สูงอะ อยู่ข้างบนเนี่ยมองเห็น ตึกเห็นคอนโดแบบสูงๆอะ ได้เลยเห็นไหมฮะ วันนี้ก็รู้สึกดีครับผมได้มา เดิน ทำบุญอะไรแบบนี้ นานๆจะได้ออกมาครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้ก็จะมี เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้เดินอ้อมมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วฮะ ให้ชมมุมทะเลก่อนนะฮะ เนี่ยครับผมมุมทะเล สวยงามครับวันนี้ อากาศดี แดดจะร้อนๆหน่อยนึง แต่ก็ใช้ได้ครับผม โอเคอยู่ <laughs> เนี่ยฮะ บรรยากาศข้างบน อันนี้คือบรรยากาศข้างบนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนว่างหรือแบบมีเวลาก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผม สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมได้มาแบบเนี้ยจะรู้สึกดีรู้สึกแบบโอเคสบายอย่างเงี้ยผ่อนคลายเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นตรงบันไดทางเข้าเลยนะครับ ตรงนี้พอดีมันเสียงดังเนี่ยครับผมนี่ก็เป็นทางขึ้นที่เราจะไปไหว้พระใหญ่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงครับผม นี่ครับผมสวยงามมากครับผม ไปเรื่อยๆครับ <laughs> เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นทางที่เข้ามาที่เข้าวัดมานะฮะ ถ้าใครมาก็จะขึ้นมาทางนี้เลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างที่ผมเดินอ้อมเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ก็พาขึ้นมารับชมบรรยากาศข้างบน แล้วก็ผมก็จะมาไหว้พระด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาเดินชมสักหน่อยก่อนนะครับ <laughs> เนี่ยครับผมใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นพระวันเกิดของเรานะ พระวันเกิดใครเกิดวันไหนอะไรประมาณเนี้ย นี่เห็นไหมฮะ นี่ก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมๆก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ข้างบนก็จะเป็น บรรยากาศแบบนี้เห็นไหมฮะ ดูอันนี้เราก็อยู่ข้างหลังพระใหญ่โอ้โห สุดยอดไหมฮะเดี๋ยวพาไปชมวิว มุมสวยๆนะฮะ ที่ทุกคนมาแล้วเขาจะ เขาเรียกอะไรนะชอบมาถ่ายรูป เนี่ยมุมนี้ก็ ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็จะมีมุมนี้ที่แบบสุดยอดเลยครับ ใครมาก็ต้องถ่าย <laughs> อยากให้ดูนะฮะเนี่ยฮะมุมนี้ฮะ นี่นะฮะ เนี่ยเขาก็จะมาถ่าย อยู่มุมนี้เลย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อยู่ที่สูงแบบ วิวก็สวยงามอะไรอย่างนี้ นี่ฮะอันนี้เราก็จะอยู่ข้างหลังพระใหญ่ ที่เราได้เดินมาเมื่อกี้นี้ ส่วนข้างล่างนี่ก็ที่ผมเดินอ้อมเมื่อกี้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เป็นไงบ้างครับพี่ๆทุกคนครับผม เมื่อกี้ก็ วัด พาเดินชมก็สำหรับผมก็รู้สึกดีนะฮะ <laughs> รู้สึกดีรู้สึกแบบโอเคแล้วก็ สบายใจครับผม ตรงนี้ก็เขาเรียกวัดเลยนะ วัดเขาพระใหญ่ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูอันวัดอันนี้เท่าไหร่ แล้วก็ วัดเขาพระใหญ่ นั่นแหละฮะวัดเขาพระใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆที่คนไหนอยู่แถวนี้หรือไม่ก็ถ้าว่างหรือ มีเวลาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มาเดิน ให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ ทำบุญเล็กน้อยเท่าที่เราไหวอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ผมก็อยากจะฝากอันนี้คือสำคัญนะสำหรับผมคือ เวลาเราเหนื่อยทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าเหนื่อยจากอะไรก็แต่ มีที่ไหนที่เรา อยากจะไปผ่อนคลาย ไปแล้วรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องวัดแบบนี้แบบผมก็ได้นะ ไป นั่งริมชายหาดไปนั่ง สวนสาธารณะแบบใกล้บ้านหรือตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจนะฮะ แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นพาตัวไปอยู่ตรงนั้นให้รู้สึกแบบดีๆรู้สึกผ่อนคลายเพื่อที่จะมีแรง ต่อสู้กับงานของเราต่อไปนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็จะมาแบบ ชิลๆสบายๆนะครับผม ไปนะครับผมบ๊ายบาย